โอ้ย chipmunk ตัวนี้ดื้อชิบหายฟาดบังเหียนแทบตายแม่งก็ไม่วิ่งสักที แล้วดูหางสิ ยาวจนจะรัดคอกูตายอยู่แล้ว
อยากออกเรือแล้วได้เงินล้าน น้องดีด้าก็ไปแข่ง Squid Game ครับ <laughs> น้องก็เป็นกัปตันเรือครับ เออที่สนิทกับกงยูครับ เออพากงยูไปตกปลาครับ แล้วเล่นตักจีครับน้อง ตักจีนะครับ ไม่ใช่พับจีครับ แล้วน้องก็โดนกงยูตบหน้า <laughs> หน้าสั่นเลยครับน้อง แล้วน้องก็พายตำรวจด้านวนรอบเกาะครับน้อง <laughs> พาให้มันไปเกาะที่มีกับระเบิดเยอะๆครับน้อง เออ มันจะได้หาสถานที่เล่น Squid Game ไม่เจอครับ ออกเรือแล้วได้เงินล้านครับ ใครยังไม่ดู Squid Game เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ spoil ครับน้อง <laughs> พูดคำเดียวเดี๋ยวน้องจะเกลียดพี่ไปหมดเลยครับ เออใช่ไหมครับ ห้ามครับน้องดีดอลเบอร์สองสองสองคือใคร <laughs> อ๋อ gen รูปเสียเงินกี่บาทครับ หรือแพ็กเกจ พี่ซื้อรายเดือนครับน้องดีดอล ซื้อแพ็กเกจที่สองของ Midjourney ครับ เออประมาณ เจ็ดแปดร้อย ครับน้อง gen รูปสนุกเลยครับ เออผู้เล่นตุย <laughs> ไม่ได้ครับเท่าดีดอลห้าม spoil ครับ